ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Your Car ช่องที่รวบรวมเรื่องราวของรถยนต์ที่น่าตื่นเต้น ล้ำสมัยและทรงพลังที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณรักรถเทคโนโลยีและความเร็วที่นี่คือที่ที่คุณควรอยู่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการเดินทางครั้งต่อไปกับเรา วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งที่ไม่เหมือนใคร มันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือคำประกาศแห่งอนาคตเรากำลังพูดถึง B-2 2026 ยานยนต์แห่งอนาคตที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ และกลายเป็นความจริงในวันนี้รถคันนี้ไม่ใช่รถธรรมดาแต่มันคือสุดยอดนวัตกรรมที่ถูกห่อหุ้มด้วยดีไซน์ที่โหด ดุดันและลึกลับ แล้ว B-2 2026 คืออะไร ชื่อของมันอาจทำให้นึกถึงเครื่องบินรบล่องหน B-2 และใช่ครับมันได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินรบนั้นโดยตรง เหมือนกันทั้งในเรื่องของพลังความแม่นยำและการล่องหน ในเชิงสัญลักษณ์รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อท้าทายทุกแนวคิดเดิมๆเกี่ยวกับยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะหรือดีไซน์ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย B-2 2026 มีรูปลักษณ์เหมือนหล่อมาจากอนาคต ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและพื้นผิวด้านสีดำล้วน รถคันนี้ไม่ได้พยายามกลมกลืนกับใคร แต่มันเรียกร้องทุกสายตาตัวถังผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เจเนเรชันใหม่ ทำให้ทั้งเบาและแข็งแรงเป็นพิเศษ รูปทรงของมันไม่ได้แค่ดูเท่แต่ยังผ่านการทดสอบในอุโมงค์ลม เพื่อให้ต้านลมน้อยและยึดเกาะถนนได้ดีขึ้น ด้านหน้าของรถกว้างและเตี้ยมีไฟหน้าแบบเลเซอร์และเลดที่เรียวบางพร้อมฉีกความมืดได้แบบเฉียบคม ช่องรับอากาศถูกแทนที่ด้วยระบบไหลเวียนอากาศอัจฉริยะที่ปรับเปลี่ยนตามความเร็ว ด้านข้างมีมือจับประตูซ่อนอยู่ และช่องรับอากาศขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องบินรบ ด้านท้ายมาพร้อมสปอยเลอร์ที่สามารถยกขึ้นอัตโนมัติ และไฟท้ายที่พาดยาวเหมือนลำแสงในโลกอนาคต แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือสิ่งที่อยู่ใต้ฝากระโปรงหลัง รถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo Hybrid พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวรวมพลังทั้งหมดได้ถึง 1,400 แรงม้า เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 2.2 วินาที และความเร็วสูงสุดเกิน 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบขับเคลื่อนแบบ AWD และเกียร์ Dual Clutch 9 Speed ทำให้การส่งกำลังลื่นไหลและด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคุณจะได้แรงบิดทันทีพร้อมระบบเบรกฟื้นพลังงานและโหมดขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วนสำหรับใช้งานในเมือง มีโหมดการขับขี่ 5 แบบเช่น Track Sport บวก Eco และแม้กระทั่งโหมด Stealth ที่ลดแสงและเสียงให้เงียบสุดๆ เหมือนกับเครื่องบินล่องหน ภายในห้องโดยสารก็ล้ำไม่แพ้กันออกแบบเน้นผู้ขับขี่มีจอ OLED โค้งขนาดใหญ่ล้อมรอบคอนโซลหน้า แสดงข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่การขับขี่ GPS ไปจนถึงสื่อบันเทิงพวงมาลัยได้แรงบันดาลใจจากเครื่องบิน พร้อมปุ่มควบคุมในตัวที่นั่งเป็นแบบ bucket seat หุ้มด้วยหนังและอัลคันทารา ให้ความรู้สึกกระชับในทุกโค้ง ฟีเจอร์ที่โดดเด่นคือระบบ Head Up Display แบบ AR ที่ฉายข้อมูลสำคัญลงบนกระจกหน้า เช่นเส้นทาง GPS ความเร็ว และเส้นวิ่งบนสนามแข่งมีระบบปลดล็อกและสตาร์ทรถด้วยลายนิ้วมือหรือการจดจำใบหน้า ไม่มีปุ่มไม่มีกุญแจ แค่เทคโนโลยีล้วนๆ ด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยี B2 2026 มาพร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 3 ที่สามารถขับเองในสภาพจราจรช่วยเปลี่ยนเลนและจอดรถได้อัตโนมัติใช้เซ็นเซอร์ลิดาร์ เรดาร์และ AI ในการสร้างภาพรอบตัวแบบ 360 องศา และแน่นอนว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ไม่ถูกละเลย แม้จะทรงพลังแต่ระบบไฮบริดช่วยลดมลพิษลงได้มาก ใช้แบตเตอรี่แบบ Solid State ที่ปลอดภัยชาร์จเร็ว และห้องโดยสารยังใช้วัสดุรีไซเคิลบางส่วน แสดงให้เห็นว่าความแรงกับความยั่งยืนสามารถอยู่ร่วมกันได้ B2 2026 ผลิตเพียง 100 คันทั่วโลกเท่านั้นเป็นรถที่หายากและพิเศษสุดๆ ลูกค้าสามารถสั่งผลิตแบบคัสตอมได้ทั้งสี วัสดุและการจูนเครื่องราคาเริ่มต้นประมาณ 85 ล้านบาท แต่สำหรับคนที่ได้เป็นเจ้าของมันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือประสบการณ์และสัญลักษณ์ของวิศวกรรมระดับโลก แล้วคุณล่ะคิดว่า B2 2026 คืออนาคตของซูเปอร์คาร์หรือไม่ สำหรับเรามันไม่ใช่แค่ผลักขีดจำกัดแต่มันคือการทำลายขอบเขตเดิมๆทิ้งไปอย่างหมดสิ้น ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จากช่อง Your Car ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเราไว้แล้วบอกเราหน่อย ถ้าคุณได้ขับ B2 2026 คุณจะขับไปที่ไหนเป็นที่แรก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้คุณขับขี่อย่างมีสไตล์และให้ความฝันของคุณโลดแล่นอยู่บนท้องถนนเสมอ